สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมหวานได้มีโอกาสไปดูแล้วค่ะวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะก็ดูไป8ตอนรวดนะคะสำหรับตำนานกระบี่เซียนค่ะหรือว่า ชื่ออะไรนะ Sword and Fairy นะคะเป็นซีซั่น1นะอันนี้นะคะเริ่มแรกของเรื่องเลยซึ่งเวอร์ชั่นเก่าก็คือได้เฮียหูเกอร์แสดงแล้วก็สำหรับบทของหลิงเอ๋อนะคะนั่นก็คือคุณหลิวอี้เฟยนั่นเองในเวอร์ชั่นก่อนนะคะเป็นเวอร์ชั่นตราตรึงอยู่ในใจของหลายๆท่านเลยนะคะหวานนั้นได้ดูเวอร์ชั่นนี้แล้วก็ถือได้ว่าหวานว่ามีความกระชับกว่าเวอร์ชั่นเก่าเยอะเลยนะ <laughs> มีความกระชับนะคะแล้วก็มีความรวดเร็วแล้วก็คืออย่างที่พวกเรารู้กันว่านวนิยายต้นฉบับนั้นมันถูกแต่งมานานมากแล้วนะคะก็จะมีกลิ่นอายของความล้าสมัยอยู่แหละสำหรับเรื่องนี้เอาจริงๆนะแล้วก็ตัวเรื่องราวของการดำเนินเรื่องก็ไม่ได้แตกต่างจากแนวฮีโร่จากเรื่องอื่นๆในสมัยนั้นเลยนะคะเรียกว่าในสมัยนั้นนะเก่าแก่ค่อนข้างจะเก่าแก่สำหรับเรื่องนี้แต่ว่าก็ดูได้เพลินๆนะคะเรามาที่ประเด็นนี้กันดีกว่าค่ะว่าเหตุใดนะคะหลินเทียนหนานนั้นจึงยืนกรานนะคะที่จะเอาหลี่เสี่ยวเย่าพระเอกของพวกเราเป็นลูกเขยของเขาให้ได้นะคะทุกคนอาจจะเอ๊ะคนไหนหลินแซ่หลินก็ผู้หญิงที่โหดๆนั่นไงมีความเป็นกลิ่นอายของ ก๊วยผู่เนาะลูกสาวคนโตของก๊วยเจ๋งอะค่ะเพื่อนๆจำได้ไหมตัวละครจะมาแนวเดียวกันประมาณว่าอารมณ์ร้อนไร้เหตุผลนะคะฟาดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเอาแต่ใจอะไรแบบเนี้ย บอกแล้วมันมีกลิ่นอายเหมือนกับ <laughs> นวนิยายสมัยเก่านะคะก็นั่นแหละแม่นางหลินก็คนนั้นแหละนะคะคือเจอพระเอกแล้วก็เสียบพระเอกมาเลยนะคะเสียบที่หัวใจด้วยแล้วทางด้านของหลิงเอ๋อนั่นก็เป็นผู้ที่แบบใช้ไอ้วิชาคืนวิญญาณเนาะโอ้โหใช้จนตัวเองอะยังไม่สำเร็จในขั้นที่แบบสูงสุดของไอ้วิชาคืนวิญญาณนะคะดังนั้นพอใช้ไปแล้วเนี่ยแรงก็หมดแรงก็หมดพอร่างเดิมปรากฏขึ้นมาเราก็รู้เลยว่าหลิงเอ๋อนั้นเป็นอะไรนะเป็นชื่อภาษาไทยเรียกยากมากนะคะเป็น monster เป็นไอตัวปีศาจวาลีอะไรที่มันหายสาบสูญไปแล้วอ่ะเมื่อสมัยก่อนโน้นอ่ะนะคะคือไอตัวปีศาจเนี้ยจะใช้ไข่มุก5ชนิดไข่มุก5อันนะคะ <laughs> จำชื่อยังไม่ได้เดี๋ยวรอไปก่อนละกันเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะด่าเอาเป็นว่าไอ้ไข่มุก5อันนั่นแหละคือแต่ก่อนนั้นเอามารวมกันแล้วก็สามารถจะปราบนะคะไอ้สัตว์ประหลาดในเป็นสัตว์ประหลาดบรรพกาลนั้นไปได้นะคะแล้วมันก็หายเงียบไปแล้วนี่แหละค่ะในช่วงของตอนต้นเรื่องเราก็เห็นแล้วว่าหางมาโผล่ที่หลิงเอ๋อนี่เองนะคะน้องที่รับบทเป็นองค์หญิงเนี่ยเป็นหลิงเอ๋อเนี่ยหน้าตาเหมือนกับน้องเหยียนปิงหยวนเลยนะคะดูแบบมีบางมุมเนี่ยเหมือนกัน มากอ่ะเหมือนมากเลย ส่วนสำหรับพระเอกของเรื่องนะคะ คุณอี้เหอก็เพิ่งโด่งดังมาจากฟู่หลงจินนะคะ หรือว่าท่านเซียนฟู่หลงจากปัตตภีไร้พ่ายค่ะ มีความหน้าตานะคะ คล้ายๆกับคุณซ่งเหวยหลงเนาะเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆคิดเหมือนหวานไหมคล้ายๆว่ะในช่วงบางตอนที่มีความก้มหน้าหรือดูด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะกลับมาณจุดนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเดินทางเข้าสู่เมืองซูโจวนะคะ ก็ต้องมาพบกับตระกูลหลิน เพราะว่าตระกูลหลินเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้นำยุทธภพอยู่ในโซนนี้เลยนะคะ ในโซนทางใต้ต้องยกให้ตระกูลหลินค่ะถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างเวอร์ชั่นแรกในช่วงที่คุณหูเกอร์แสดงกับเวอร์ชั่นนี้นะคะ ซึ่งเป็นซีซั่นแรกซึ่งคุณอี้เหอแสดงเนี่ย คือในเรื่องของเสี่ยวหูเพื่อนๆเห็นตัวละครเสี่ยวหูไหมแตกต่างกันสุดๆเลยนะคะ เสี่ยวหูนั้นนะคะ ถือว่าเป็นเพื่อนที่แบบโคตรจะดีอ่ะเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกของพวกเราเลยนะคะ ของหลี่เสี่ยวเหยาเนี่ยแหละ แต่ว่า มันกลายเหมือนกับมีความเป็นเด็กขึ้นมา มีความสลับกันนะคะ ในเวอร์ชั่นเก่าใช้ตัวผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็ในเวอร์ชันนี้ใช้เด็กนั่นเองค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเสี่ยวหูยังเด็กอยู่ ก็มันน่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างเนาะ อย่างในตอนที่หวานดูไปล่าสุดนะคะ ก็แม่นางหลินยั่วลู่นะคะ ปรากฏตัวแล้วนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็บอกได้เลยว่าได้เจอกับทาง หลี่เสี่ยวเยานะคะ พระเอกของพวกเราที่ในเวลานี้ก็เดินทางจะกลับแคว้นหนานเจ้านะคะ ไปกับเจ้าหลิงเอ๋อนั่นเองค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ แหมด้วยความโมโหโทโสอารมณ์ไม่ดีของแม่นางหลินยั่วหลูเนี่ยแหละค่ะ ก็เสียบนะคะ เสียบหลี่เสี่ยวเหยาเข้าไป แล้วก็ทำให้เจ้าหลิงเอ๋อนั้นโอ้โหค่ะ ใช้พลังจนอ่อนล้าจนร่างเดิมแบบกลับมาก็คือกลายเป็นงูเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะทางด้านของการผจญภัยของทั้งคู่นะคะ ก็จะต้องผ่านเมืองซูโจวซึ่งก็เป็นเมืองทางใต้ของจงหยวนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีตระกูลหลินนะคะ เป็นผู้นำอยู่ในโซนนี้ แล้วหลินเทียนหนานเนี่ยนะคะ ผู้เป็นพ่อของหลินเย่หรูเนี่ย พยายามจะแบบบีบบังคับลูกบอกว่าอย่าออกไปข้างนอกนะ อย่าออกไปข้างนอก แล้วก็อย่าไปแบบ ตีรันฟันแทงกับคนอื่นเอาง่ายๆ คือความปรารถนาเดียวของพ่อนะคะ หลินเทียนหนานนั่นก็คือให้ลูกสาวเนี่ยได้แต่งงานมีครอบครัวดีๆแต่งเข้าไปนะคะ แล้วแน่นอนว่านิยายนะคะในเนี่ยสมัยที่ผ่านมาเมื่อนานมาแล้วจะต้องมีการแข่งขันการประลองยุทธเพื่อที่จะมาเลือกลูกเขยเอาง่ายๆ <laughs> แล้วผู้เป็นพ่อนะคะก็ไปโอ้โหชอบจังเลยชอบหลี่เสี่ยวเหยาชอบผู้ชายคนนี้ก็ยืนกรานมากๆที่จะให้โอ้โหหลี่เสี่ยวเหยานั้นเป็นลูกเขยของเขาให้ได้นะคะ ซึ่งณจุดนี้เนี่ยหลี่เสี่ยวเหยาเองเนี่ยเขาก็ไม่รู้อ่ะพระเอกอ่ะไม่รู้หรอกว่าอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะว่าทำไมนะคะตระกูลหลินโดยหลินเทียนหนานเนี่ยโอ้โห โคตรจะชอบหลี่เสี่ยวเหยาเลยนะคะนั่นก็คือ1เขานั้นอยากมีลูกชายอยู่แล้วคือประการแรกเลยนะคะหลินเทียนหนานนั้นไม่มีทายาทที่เป็นผู้ชายสายตรงของเขาเลยค่ะเขามีลูกสาวเพียงคนเดียวในชีวิตนี้นั่นก็คือหลินเย่อหลูนี่เองค่ะบางคนก็ถามว่าอ้าวทำไมถึงไม่ยอมมีลูกชายล่ะเมียตายแล้วก็แต่งกับคนอื่นก็ได้นะคะซึ่งด้วยสถานะของท่านผู้นำอย่างท่านหลินเทียนหนานเนี่ยสามารถจะหาผู้หญิงกี่คนก็ได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขานั้นเป็นผู้ที่รักภรรยาเก่าแล้วก็ยังไงดีเขาก็เป็นคนที่มีปณิธานของตัวเองค่ะเขาก็เลยไม่มีเมียใหม่นะคะเขานั้นเป็นคนดื้อรั้นสุดๆเขานั้นทุ่มเทอย่างสุดซึ้งให้กับอดีตภรรยาของเขาไปสุดชีวิตแล้วนะคะแต่ก็นั่นแหละภรรยาของเขาเสียชีวิตไปก่อนดังนั้นเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่เอาอีกแล้วเขาไม่มีเมียละแต่เขาจะทุ่มเทความรักทุกอย่างไปที่ลูกสาวคนเดียวนั่นก็คือหลินยั่วหรูเนี่ยแหละค่ะเป็นเสมือนแก้วตาดวงใจของเขาเลยนะคะรักสุดๆซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลเดียวที่เขามีความคิดที่จะยังไงยังไงก็ต้องหาลูกเขยที่ดีในสายตาของเขาให้ได้เพื่อให้แต่งงานกับลูกสาวของเขาแล้วก็ให้อยู่เคียงข้างไปอย่างมีความสุขเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ณจุดนี้นะคะประการที่2นั่นก็คือได้เห็นความสามารถพิเศษนะคะของพระเอกของพวกเราว่าพระเอกนี้เป็นโอ้โหค่ะเป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยที่จะนำมาขัดเกลานะคะฝึกศิลปะการต่อสู้ได้เลิศๆค่ะตาถึงนะคะ <laughs> เรียกว่าหลินเทียนหนานตาถึงค่ะก็ณจุดนี้นะคะหลินเทียนหนานมองเห็นพรสวรรค์ที่มันไม่ธรรมดาในตัวของหลี่เสี่ยวเหยานะคะแล้วก็ใช้กลอุบายของจิวเจี้ยนเซียนด้วยนะคะเพราะว่าได้เรียนมาตอนนี้เรียกว่าเรียนแบบเป็นวิชางูงูปลาปลาอยู่สำหรับพระเอกของพวกเรายังไม่เก่งแน่นสักกระบวนท่าเดียวนะคะแต่ก็ถือได้ว่าเรียนมาบ้างแล้วซึ่งณจุดนี้นะคะก็ทำให้โอ้โหค่ะไอ้จิ๋วเจี้ยนเซียนนะคะเป็นเทคนิคที่คือยังไงดีท่านเซียนสุราน่ะก็ได้รับการยอมรับในยุทธภพนะคะแล้วก็ปกติแล้วก็ไม่ค่อยรับสิทธิ์ด้วยแต่ว่าทำไมหลี่เสี่ยวเหยาถึงรู้ว่าจะต้องใช้กระบวนท่าของจิวเจี้ยนเซียนเนี่ยอย่างไรนะคะก็ทำให้หลินเทียนหนานนั้นโอ้โหสนใจโคตรๆเลยอ่ะ มีพรสวรรค์พิเศษนะแบบนี้นะคะณจุดนี้ก็เลยโอเคค่ะก็เลยอยากจะได้นะคะอยากจะได้มาเป็นลูกเขยนั่นเอง คือถ้าได้ดองนะได้ดองกับสำนักซูซานนะคะสำนักซูซานก็คือท่านเซียนกระบี่สุราเนี่ยสังกัดสำนักซูซานค่ะก็จะยิ่งทำให้ตระกูลหลินนั้นโอ้โหค่ะได้หน้าได้ตามีหน้ามีตามากยิ่งขึ้นจากที่ปกติก็เป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยหลินเทียนหนานเขาเคยท่องยุทธภพไปแล้วเขาก็ยังมีศิลปะการต่อสู้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะวิชาของเขาเลยนะดาบคู่ใช่ไหมดาบคู่นิ้วอะไรดัชนีอะไรสักอย่าง <laughs> จำชื่อยังไม่ได้ค่ะเพื่อนๆชื่อฮารุฮาลามากเลยศัพท์ไทยนะคะก็เอาเป็นว่าเขามีวิชาดาบคู่อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละก็เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพของใต้ล่าแห่งนี้นะคะทีนี้ค่ะตัวของลูกสาวเองเนี่ยลูกสาวนั้นอารมณ์ร้ายแรงนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีกังฟูก็ตามแต่ว่าเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์นะคะดังนั้นทางด้านหลินเยี่ยหลูก็จึงไม่สามารถจะเรียนรู้ไอ้ทักษะพิเศษต่างๆไอ้ที่มันโดดเด่นกว่านี้ไม่ได้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะก็เลยด้วยความที่หลินเทียนหนานนั้นก็มีวิชาในตระกูลหลินของเขาอยู่แล้วเขาอยากจะถ่ายทอดให้กับลูกเขยก็คืออยากจะถ่ายทอดให้กับหลี่เสี่ยวเหยาเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็ต้องให้หลี่เสี่ยวเหยามาเป็นลูกเขยเขานะคะเขาถึงจะถ่ายทอดให้อย่างไม่มีข้อกังขาในใจค่ะ <laughs> มาค่ะเหตุผลที่3นะคะก็คือก็มาเอามาลูกเขยคนนี้สามารถจะเอามาเติมเต็มให้หลินเย่หรูซึ่งเป็นลูกสาวได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยลูกสาวก็โดนตกอะค่ะก็คือก็ไปรักพระเอกของพวกเรานั่นเองนะคะก็เลยทำให้พ่อก็อยากได้แต่งเข้ามาในตระกูลหลินเลยนะคะ <laughs> ดังคำกล่าวที่ว่านะคะลูกสาวนะคะดีลูกสาวที่ดีย่อมแบบว่าดีกว่าพ่อนั่นก็คือพ่อตามใจตลอดนะคะในท้ายที่สุดแล้วก็เลยทำให้หลินเทียนหนานนั้นก็ยืนกรานที่จะทำแบบนี้เพราะว่าหลินเยี่ยหรูนั้นชอบหลี่เสี่ยวเหยาค่ะเพื่อนๆโอ้โหแต่หลี่เสี่ยวเหยานั้นเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าหลิงเอ๋อของพวกเรานะคะไปตั้งแต่ตอนต้นเรื่องแล้วแต่ทีนี้มันมีเรื่องราวอยู่ว่าตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้ในเวอร์ชั่นของเฮียหูเกอร์ของพวกเรานะคะเจ้าหลิงเอ๋อนั้นตุยไปในช่วงตอนสุดท้ายถึงแม้ว่าจะมีทายาทไว้ให้กับหลี่เสี่ยวเหยาก็ตามนะคะณจุดนี้ก็ทรมานใจเหลือเกินนะคะอ่ะเอาเป็นว่านี่ทางด้านของไอพิธีในการคัดเลือกลูกเขยเนี่ยอยู่ๆแล้วหลี่เสี่ยวเหยาก็ขึ้นไปประลองด้วยได้อย่างไรนะคะมันก็เป็นเหตุบังเอิญทั้งนั้นแหละในตอนที่ประลองเนี่ยคือหลินเย่อหลูนะคะนางก็ขึ้นไปประลองเองเช่นเดียวกันแล้วก็เอาชนะแบบคนที่เป็นยอดฝีมือได้หลายๆคนเลยนะคะด้วยการเคลื่อนไหวด้วยกระบวนท่าเดียวอะไรแบบนี้โดยที่ปกติแล้วหลินเย่อหลูก็อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ร้ายอยู่แล้วก็ไม่แสดงความเมตตาใดๆเลยนะคะดังนั้นแล้วค่ะก็เลยกลายเป็นว่านะคะคือยังไงยังไงเนี่ยคือตอนที่ตัวเองอะรู้ว่าตัวเองนั้นแพ้หลี่เซียวเหยาอยู่แล้วเพราะเคยประลองกันมาก่อนนอกรอบด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้นในใจของนางก็มีคือรู้อยู่แล้วอะ รู้อยู่แล้วว่าตัวเองนั้นแบบน่าจะชอบใครหรืออะไรอย่างนี้นะคะทีนี้ค่ะหลังจากที่ต่อมาเดี๋ยวมันก็เป็นสูตรเนาะสูตรของแนวเซียนเซียแบบนี้ทางด้านของแฟนตาซีนะคะเจ้าหลิงเอ๋อนั้นก็จะต้องผ่านด่านเคราะห์นั่นเองนะคะเพราะตัวตนที่แท้จริงนั้นก็เป็นเหมือนกับปีศาจอะไรนะวาลีสักอย่างหนึ่งที่หายสาบสูญไปนะคะดังนั้นก็ต้องมีการแยกทางกับหลี่เสี่ยวเหยาแน่นอนค่ะแล้วก็ยังไงดี หลี่เสี่ยวเหยาตัวของพระเอกจะต้องเอาชนะปีศาจงูให้ได้นะคะ ดังนั้นแล้วก็จะเกิดความร่วมมือความใกล้ชิดขึ้นระหว่างแม่นางหลินนะคะกับทางด้านของเสี่ยวเหยาพระเอกของพวกเราก็ถือได้ว่าร่วมมือกันได้ดีทีเดียวแล้วก็ ยังไงดี แล้วแม่นางหลินเนี่ยได้เห็นถึงความรักนะคะแล้วก็ความภักดีของหลี่เสี่ยวเหยาซึ่งมีให้ต่อเจ้าหลิงเอ๋อแบบนี้แหละค่ะคือรักเดียวใจเดียวนะคะผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่ดึงดูดหัวใจของหลินเย่หรูมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปนะคะในเวอร์ชันละครของปี 2024 ว่าจะพาพวกเราไปถึงจุดไหนนะคะแต่เรื่องนี้ดูได้ค่ะเพลิดเพลินดีสนุกสนุกแล้วก็ CG ถึงไม่เยอะแต่ว่าก็มีนะคะแล้วก็ถือได้ว่าถ่ายทำได้ดีอย่างตอนที่ วิชาของเซียนกระบี่สุลานะคะเขาก็มีการแบบแยกร่างออกมาให้เราดูด้วยก็สมจริงสมจังดีนะคะแต่ความที่แบบสงสัยจะรีบไปหน่อยนะคะพระเอกของพวกเรานะคะสามารถจะฝึกได้ภายใน1นาที <laughs> ก็สามารถที่จะมีท่าทางนะคะของกระบวนท่าของเซียนกระบี่สุลาของสำนักซุนซานได้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ท่านใดดูอยู่บ้างชอบหรือเปล่าเอ่ยเรื่องนี้นะคะก็อย่าลืมพูดคุยกับแอดหวานได้นะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ